เรามาดูความน่ารักของทองหยด หนีมาอยู่ในกรงคนเดียว แม้แต่อยู่ในกรงก็ยังน่ารักใช่ไหมลูก โอ้ลูกสาวใครช่างน่ารักมากมายเลย กอดป้อนก็เก่ง ทองหยดลูก ปุ้ยมุ้ยของเราเนี่ย ฮะ ปุ้ยมุ้ยของแม่เนี่ย โอ้ยน่ารักมากมายเลย หนูน่ารักพอไหมคะ ลีลาการนอน น่ารักปุ้ยมุ้ยเสียเหลือเกินเด็กคนนี้ จะไม่ให้รักให้หลงไหลได้ไงเนี่ยหืม ใครเห็นใครก็ต้องหลงรักหนูใช่ไหมลูก ใครเห็นใครก็ต้องหลงรัก ดูลีลา มีการนอนอ้อนอีก หืมนอนอ้อนแม่แม่อีก อุ้ย อย่างนี้ FC เห็นก็ใจละลายสิลูก หืมดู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  ดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำ หมดเวลาจะ คึกคัก ก็มาเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ค่ะ อุ้ยตะมุตะมิน้อย ทองหยดลูก ทองหยด ทองหยดหันหน้ามาโชว์หน่อยสิลูก อุ้ยปุ้ยมุ้ยของแม่นี่ ปุ้ยมุ้ยของแม่ คนสวยของแม่ วันนี้หนูน่ารักมากมายเลยลูก หืม วันนี้ทองหยดน่ารักมากมายเลย FC รักหนูด้วยนะคะ หนูน่ารักพอที่ทำให้ FC รักและหลงไหลหนูได้ไหมคะ ลูก เอา คุยกันอยู่ดีๆ หันหลังให้แม่ซะละ หันหน้ามาสิลูก เร็วหันหน้ามา อย่าหันหลังให้แม่สิ อ่ะทองเติม ทองเติมขอซีนบ้างแม่ เอาข้างหลังใครทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรกันลูกออกมาเร็ว แม่กำไลทองกับพี่ทองหยิบค่ะ ความน่ารักของทองหยดค่ะ ไม่ยอมหนีออกจากกรงเลยลูก ฮะ วันนี้ขอปุ้ยมุ้ยในกรง มารัก มาขอความอ้อนใช่ไหมลูก